Freedom idea อิสระทางความคิด สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแชร์นะครับวิธีการเปิดการสร้างรายได้ของช่อง YouTube นะครับ ผ่านมือถือในระบบ Android คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีช่อง YouTube ที่ผ่านกฎเกณฑ์กติกาของทาง YouTube หมดแล้วนะครับ ย้ำว่าผ่านกฎเกณฑ์แล้วนะครับผม และเปิดการสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ อัปโหลดวิดีโอลงไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปเปิดการสร้างรายได้ได้ที่ไหนนะครับผม เวลาอัปโหลดวิดีโอลงไปแล้วต้องมาเปิดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิด อัปโหลดไปแล้วจะรอรับเงินได้เลยนะครับผม วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ ไปที่ Play Store ก่อนนะครับ แล้วก็ search หาคำว่า YouTube Studio นะครับผม search เจอแล้วก็ติดตั้งลงไปนะครับผมติดตั้งแอปลงไปเรียบร้อย ก็จะได้ ไอคอนหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ยฮะ จากนั้นเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม การเข้าใช้งานของแอปครั้งแรกนะครับผมเพื่อนๆต้องกรอกนะครับอีเมล แล้วก็ password ที่เราใช้ล็อกอินในช่อง YouTube นะครับ ที่เราต้องการ หารายได้นะครับผม พอเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าผม ยังไม่ได้เปิดการสร้างรายได้นะ ผมเพิ่งอัปโหลดลงไปหน้าล่าสุด สอง คลิปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเหรียญตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ ขึ้นลางๆแบบนี้นะฮะ อย่างนี้ยังไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้คือโอเคแล้วนะครับ และคลิปเพื่อนๆจะต้อง อัปโหลดเป็นสาธารณะนะครับ อย่างเท่านั้นนะครับ ถึงจะสร้างรายได้ได้นะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เสร็จให้ไปตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิก บนคลิปนะครับ ที่เราต้องการสร้างรายได้นะครับ เข้ามาปุ๊บ เพื่อนๆให้มาตรงนี้นะครับ รูปดินสอนี่ครับ เป็นรูปแก้ไขนะครับ คลิกเข้าไปเลย เข้ามาเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆไปตรงนี้นะครับ การสร้างรายได้นะครับ ผมตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดนะครับ เปิดรูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบการโฆษณานะครับ ที่จะมาเกาะบนคลิปวิดีโอของเรานะครับ ให้เพื่อนๆเปิดให้หมดเลยนะครับ เปิดให้หมดเลย แค่นี้ครับ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับ ทางระบบก็จะประมวลผลนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลของเราก็ใช้ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มา แบ็กกลับมานะครับ แล้วกดตรงหน้าจอและดึงลงมานะครับ กดค้างไว้นะครับ เป็นการรีเฟรชหน้าจอนะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้จะขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ อันนี้คือโอเคแล้วนะครับ สร้างรายได้เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งครับผม ก็ทำเหมือนเดิมนะ คลิก คลิกเข้าไปในคลิปนะครับ จากนั้นก็มาคลิกตรงที่ดินสอนะครับผม ข้างบนนี้เพื่อแก้ไขนะครับ แล้วไปตรงการสร้างรายได้นะครับ แล้วก็เปิดรูปแบบนะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะครับ รูปแบบ แล้วก็กดบันทึกนะครับผม บันทึกเสร็จ ก็กลับมาหน้านี้นะครับ เราคลิกหน้าจอค้างแล้วก็ดึงนิ้วลงมานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ อันนี้คือโอเคแล้วนะครับ เรียบร้อย เพื่อนๆต้องทำแบบนี้ทุกคลิปนะครับ ที่ดาวน์โหลด เอ่ย ที่อัปโหลดนะครับผม ไม่งั้นมันจะไม่ได้สร้างรายได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์และหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอรับการอัปโหลดวิดีโอคลิปใหม่ๆจากทาง Freedom idea สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม